นี่ทุกคนด้านในบ้านจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ก็มีนี่คือทางเข้านะคะ ที่เราเห็นด้านหน้าเนาะ แล้วก็ครัวเราก็ยังทำไม่เสร็จเรียบร้อยยังไม่มีฮูดนะคะ ก็ลักษณะแบบนี้นะ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ จะเป็นชุดพวกชุดไม้แบบนี้นะคะ แล้วจะมีแอร์อยู่เครื่องหนึ่งนะคะ โอเค แล้วก็จะมีห้องนอน2ห้องตรงนี้นะคะ ห้องนอนด้านซ้ายนี่แม่จะนอนนะคะ เราไม่เข้าไปห้องนู้นเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนี้ ห้องนี้หมวยนอนนะ นี่หมวยก็ชันอยู่ห้องนี้นะคะ โอเค เราอยู่ห้องนี้กันเนาะ ก็จะมีแอร์ในห้องนี้นะคะ แต่ห้องนอนที่แม่นอนห้องนั้นไม่มีแอร์นะคะ จะมีแอร์2เครื่องนะบ้านหลังนี้นะคะ ห้องนอนก็ความกว้างก็ไม่แน่ใจนะเท่าไหร่3คูณ3เมตร หรือ4คูณ4เมตร 4คูณ4เมตรนะคะ นี่นะ จะมีเตียงนะคะ เราแบบอยู่แบบ standard แบบเรียบง่ายนะคะทุกคน <laughs> เมื่อคืนเรานอนในห้องนี้เนาะ บ้านหลังนี้มี2ห้องนอนนะคะ ห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็เหมือนกันเลยค่ะ มันไม่ได้มีอะไรมากมายนะ คล้ายกันเลย เท่ากันด้วยขนาดนะคะ นี่แล้วก็จะมีแอร์1ตัว อย่างนี้นะคะ โอเค เราปิดไฟก่อน โอเค นี่เราจะไปดูด้านหน้า เปิดเป็นสไลด์ข้างนะคะ นี่ด้านหน้าเนาะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แบบโล่งๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีสวนรอบบ้านเลยนะคะ นี่ด้านหน้าจะซื้อแบบเป็นโซฟาเป็นชุดมานั่งไว้ทานข้าวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนเนี่ยลักษณะแบบนี้นะกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ กว้างมาก 4 เมตรคูณ 12 เมตรนะคะ ด้านหน้าเนี่ย ถ้าหมวยจำไม่ผิดนะ หรือจะเกิน4หรือ5เมตร 5 เมตรคูณ12 เมตรอะไรประมาณนี้หรือเปล่า กว้างมากอะทุกคน แล้วก็จะมีสวนรอบๆเลยนะคะ สวน นี่แม่เป็นคนดูแลหมดเลยนะคะเนี่ย ช่วง2 ปีนี้ที่แม่มาพักกันนะคะ นี่เนาะ ต้นไม้ร่มรื่น แล้วบ้านเราก็ จะไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าต้นไม้ใหญ่สูงปกคลุมรอบๆเลย บ้านเราก็เปิดแอร์แป๊บเดียวก็เย็นเลยค่ะ จะไม่ร้อนเพราะว่ากำแพงบ้านจะไม่ร้อนนะคะ จะมีสวนแบบนี้นะ แล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็นครัวไทยนะคะ แล้วก็จะมีห้องด้านขวา เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน นี่ทางเข้านะคะทุกคนนี่ เข้าไปด้านใน นี่นะคะ ครัวไทยนะ เดินลงไปด้านล่างอย่างนี้นะคะ เปิดประตู อันนี้เป็นสแตนเลสนะคะ รั้ว รอบเลยสแตนเลส นี่ก็จะเป็นครัวไทยนะคะ ทุกคนก็แล้วจะมีห้องอีกหนึ่งห้องตรงนี้ แล้วถัดไปตรงนู้นอย่างที่คลิปที่แล้วนะ จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ แล้วตรงนี้เราก็เดินไปสวนหลังบ้านนะคะ ก็แม่ก็ปลูก เยอะแยะเลยมี อย่างคลิปที่แล้วเลยนะคะ อันนี้รถอันนี้ <laughs> พี่ชายซื้อมาให้แม่ใช้ แกไปวัดนะ แต่แกก็ไม่เอาอันนี้ไปนะ แกบอกว่า <laughs> แกเขิน เอาไปจอดที่วัด เนี่ยรถคันนี้นะคะ มันเป็นใช้แบตเตอรี่นะ <laughs> พี่เขาซื้อให้แม่เนี่ย ทุกคนนะ ลักษณะแบบนี้เลย แล้วไปทางนู้นก็เป็น ทางเดินออกไปหน้าบ้านนะคะ ทางนู้นเนาะ ส่วนมากจะทำกับข้าวอะไรแม่จะลงมาทำข้างล่างตรงนี้นะคะ ครัวไทย โอเคทุกคน นี่นะจ๊ะ นี่ด้านหน้าบ้านเป็นอย่างนี้ ขึ้นมากว้างๆ บ้านสไตล์ไทยก็อย่างนี้นะคะทุกคน นี่เดินมาเป็นสวน เมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ อากาศก็เลยจะครึ้มๆหน่อยเนาะ ก็ไม่รู้กี่องศานะ แต่ก็มีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยร้อนมากนะ 29 30 หรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ สวนเรา สวนหน้าบ้าน